ดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาได้รับคุณภาพทุกคันนะคะ เพราะว่าเรามีบริการตรวจ Full Inspection นะคะ ตรวจโครงสร้างรถถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมินที่กอริลล่าค่ะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มินมาพร้อมกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ใครที่ชอบ All New ต้องชอบเข้าไปอีกแน่เลยนะคะ คันนี้นะคะ MU-X ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะบอกได้เลยว่าเป็นตัว Minor Change ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์สุดทนนะคะ เอาใจพ่อบ้านสายหล่อคนรักครอบครัวห้ามพลาดกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นพาไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยเป็น Dynamic Shield นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โครเมียม ISUZU เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ไฟนะคะก็จะได้เป็นไฟกลมโต แอล อี ดี Projector แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกกรอบโครเมียมเท่ๆแบบนี้เลย มาในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ซีรีส์ยาง สองสองห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone เนื้อยางแน่นๆ ใหม่ๆ อายุการใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ กระเถิบมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวปรับเลนในแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้เนาะเป็นรถครอบครัวยกสูงนะคะ ก็จะมีบันไดมาให้สะดวกต่อการขึ้นลง มือจับก็เป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีราวบันไดด้านบนมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คันนี้นะคะ ไฟท้ายก็จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเนาะแล้วก็มีโลโก้ ISUZU MU-X Chromium แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้านบนนะคะ ด้านบนก็แต่งสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ดูเท่มากๆเลย พร้อมกับมีกล้องมองหลังเพิ่มความสะดวกในการถอยจอดมาให้แล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายเข้าไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าเนื้อที่จะกว้างขวางแค่ไหนนะคะ นี่เลย มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เก็บสัมภาระได้ดี ปรับพื้นที่จุของได้เยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเป็นพาไปชมในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรที่เด็ดๆกันบ้าง จะบอกว่าด้านข้างนะคะเขามีการออกแบบเป็นลายไม้แบบนี้ด้วยนะคะหรูหรามากๆเลย แล้วก็สามารถปรับกระจกได้จากโซนนี้นะคะ ด้านในนะคะดีไซน์ด้วยสีเบจหรือสีครีมนั่นเอง มาในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้แล้วนะคะ มาในส่วนของระบบ media นะคะ media ก็จะรองรับ ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ มีระบบนำทางมาให้แล้วในตัวนะคะ ระบบปรับแอร์ก็จะเป็นปรับแบบออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย จะบอกว่าคันนี้เบาะเขานั่งนุ่มมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ดีนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของผู้โดยสารตอนที่สองกันบ้างค่ะชั้นด้านในจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมินพาไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลยมีจอกว้างๆแบบนี้มาให้นะคะ นอกจากจะมีเบาะที่นั่งสบายแล้วก็ยังมีช่องเสียบไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะคะ ออปชันแน่นๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาที่กอริลล่าค่ะ รับไปเลยนะคะ ราคาสุดพิเศษ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีเงื่อนไขสุดพิเศษให้คุณด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบสอง เดือนเลยนะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆต่อเดือนนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถที่กอริลล่าคาร์ได้รับคุณภาพทุกคันนะคะ เพราะว่าเรามีบริการตรวจ Full Inspection นะคะ ตรวจโครงสร้างรถถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นและคุณภาพรถดีแบบนี้นะคะ ที่กอริลล่าคาร์ได้เลยค่ะ ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ